Baby Season TV.
สวัสดีค่ะทุกคนหายไปนานมากเลยนะคะ พอช่วงนี้ค่ะเด็กๆอยู่กับบ้านนะคะ ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ Learn from home กันอยู่ที่บ้านนะคะ ในช่วงของสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะก็ทำให้ต้องหากิจกรรมให้น้องๆทำค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็เลยสั่งเค้กแบบ ดี ไอ วาย นะคะ เป็นคัพเค้กค่ะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมในช่วงของหยุดยาวๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะเบื่อกันเนาะดูคลิปของพี่ๆยูทูบเบอร์ดังๆหลายคนนะคะ ก็มีกิจกรรมกันเยอะแยะ แม่ก็เลย สั่งเค้กคัพเค้ก ดี ไอ วาย มาให้ซัมเมอร์แล้วก็ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ได้ลองทำเค้กกัน และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของลุงต้อมด้วยนะคะ นี่หนึ่งชุดประกอบไปด้วยคัพเค้กห้าถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีครีมนะคะ มีแยมแบบนี้ใส่ถุงมาน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีตุ๊กตาตกแต่งด้วยอย่างนี้นะคะ มีเม็ดสีรุ้งนะคะ มีเยลลี่นะคะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนกันแต่ว่าควรจะคนละสี นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นครีมนะคะ เป็นสีม่วงสีเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งแม่สั่งมาสองชุดนะคะ ให้น้องๆได้ เล่นกันนะคะ เรียกว่าละเลงกันเต็มที่เลยนะคะ มาใช้ไอเดียแล้วก็ใช้กิจกรรมแบบนี้นะคะ ในช่วงของการที่เด็กๆต้องอยู่บ้านนานๆ แล้วก็ยาวๆแบบนี้ ก็หาอะไรแบบนี้ให้ทำกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนอ้าวเด็กๆดูคุณแม่นะคะ โอ้ยจะได้กินเค้กกันไหมเนาะพี่ซัมเมอร์อ่ะพี่ซัมเมอร์ถือ ครีมหนึ่งสี อ่า แล้วดูแม่นะคะ ปลายฝนต้นหนาวดูเราจะมีครีมแบบนี้ แต่งหน้าเค้กนะคะ นะ แล้วก็มีสายรุ้งมี rainbow อ่ะพี่เมอร์ดูดูแม่ เราจะแต่งหน้าครีมยังไงดีนะ พี่หนาวบีบใส่อันนี้ นี่บีบใส่อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลูกนี่ค่ะ ป้าโบช่วยปลายฝนหน่อยได้ไหมอ่ะสีเหลืองด้วยอ่ะสีเหลืองด้วยค่ะ
ฝนฝนฝนอันไหนนี่นี่นี่
อ่า ว้า
ปลายฝนอย่างนี้อ่ะจับจับ
ว เค้ก
อันนี้
ต้นหนาวสวยจังเล
นี่อ้า
ย แต่งด้วยอย่างนี้ค่ะ อ่า
พี่ลี่มาลองก่อนอ่ะบุรีอันนี้อ่ะลูก
อุ้ย อ้าวนี่ต้นหนาวเอาสีสีโรยค่ะ
นี่เราแต่งอันนี้ ต้องตัดก่อน
เอาสีสีโรยบนนี้ นี่นี่นี่ดู
ตัดนิดเดียวเนี่ยกรรไกรตัด
สวยไหม อ่า
นิดนึง
นี่ค่ะ วันนี้มีกิจสวยนะ ปิ้ง สวยไหม
เออซัมเมอร์สวย แต่ดูคนนี้ดิ เล่นอะไรวะ
เมื่อเอาตุ๊กตาไหม นี่เมื่อมีตุ๊กตาแต่งด้วยลูกเอาไหม เอาไปใส่เค้ก ไม่เอาเลย
รองเท้าเปียกอะไรก็ไม่เอาเลยอ่ะ
โอ้โห ดูอุปกรณ์แม่ ติคะสรุป เอาใครเอาตุ๊กตาอีกบ้างเอ่ยแต่งหน้าเค้ก อ้าวใครเอาปิกาจูบ้าง
ฝีมือคุณเลยมาด้านนี้สิมาด้านมือดิลูก
โอ้
ขอสีเหลืองหน่อย หยิบสิ
อันนี้เอาโอ้เวน เอาเละๆเทะๆนี่แหละ เทเดเสร็จแล้วค่ะทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อย อ้าวซัมเมอร์ เอาเค้กให้ลุงต้อมสิ
ฝนนะฝน
สวยไหม หนาวกินหมดเลยแล้วเราจะเหลืออะไรอะลูก เอาใครเอาตุ๊กตาอีกบ้างเอ่ยแต่งหน้าเค้ก
ปิกาจู
อ้าวใครเอาปิกาจูบ้าง อ้าวฝนมาปิกาจูใส่เค้กลูก
ปิกาจูเก๋ยังไงอะครับ
ตัดไงลูกอ่ะ
ตกแล้ว
บุ้งเหลืออีกกี่อันเนี่ยครับ
พามพาม
ความ
เละเทะ
นะสีเอานั้นนะเอาตรงฝนนะสีเอาตรงฝนนู่นนู่นตรงฝนนู่นนู่น
ชี้เอาไหมเนี่ยอีกอันนึงนี่ลูก ชี้เอาให้ทำให้ป๊าป๊าหนึ่งอันเร็ว
นู่นนู่นเอาตรงฝน
ฉันไม่กินอ่ะ
ๆให้ป๊าป๊า
นะเอาตรงฝนไปเอาตรงฝนนู่นตรงฝนน่ะอันว่างๆน่ะไปเอาไป
ทำให้ป๋า มาม่าเสร็จยังลูก
ถ้าจะทำไปเอาเลย
สวยไหม
เอาอันตรงฝนน่ะ
ของแม่สวยนะบอกเลยลุงต้อมต้องดีใจมาก
เอาอันนั้นน่ะ
งั้นให้ป้ากินนะ
แน่ๆเลย ของปลายฝนกับต้นหนาวสวยสุด
เออรู้แล้วเอาอันตรงฝนน่ะเออนั่นแหละ
นี่ดูแม่จึงว้าว
มาดูฝีมือคุณนี่มาด้านนี้สิมาด้านมือดิลูกมาตรงมือดิ
ว้าวว้าว ว้าว
คุณอาชีพ
เละเทะเลยค่ะ
มาด้านมืออย่า
เอาค่ะไปแต่งหน้าเค้ก
นั่งเก้าอี้ไม่ได้นะมันจะพังนะพังนะเก้าอี้อ่ะ
ทำเสร็จแล้วเอาไปให้ลุงต้อมโอเคไหมวันนี้วันเกิดลุงต้อมเอาเค้กไปให้ลุงต้อมนะครับ
เออระวังเหยียบ
อันที่ซัมเมอร์ทำนะครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้
ขอสีเหลืองหน่อยคุณ
หยิบสิหนูก็ยืนมาสิ
เออ
ลุกสิ
อันนี้เอาโอ้เวนคำ
ชี้ก็ลุกขึ้นมาลูก
เอา เอา
มันไม่ลุกเลยนะ
อ่ะอ่ะ
มันมีหลายแบบนะไม่ต้องวนเป็นวงกลมก็ได้นะมันมีแบบว่ากี่แบบบ้างวะครับเค้ก โอ้โหตาย
โอ้ย เอาเละๆเทะๆนี่แหละ เทเดเสร็จแล้วค่ะทุกค
สีม่วง
นตบมือให้ตัวเองหน่อ
อ่ะลุกหน่อยลุกหน่อยเออเอื้อมไปหน่อย
ย อ้าวซัมเมอร์ เอาเค้กให้ลุงต้อมสิ Happy birthday ลุงต้อมอ้าให้ลุงต้อมลูกหันไปนี่ลุงต้อมอยู่นี่ลุงต้อมค่ะ birthday ค่ะ
ขอบคุณครับ
แก้มอ่ะ
เอา Happy birthday ลุงต้อมก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยฝนดูดูหนาวดูหนาวดูหนาวป้าป้าหนาว
birthday ครับบอกลุงต้อมสิ อ่ะหนาวก็ให้ลุงต้อม birthday ค่ะลุงต้อ
ขอบคุณครับ
ม ไปฝนเอาไปให้ลุงต้อม birthday ลุงต้อมถือไปค่ะเดินไปให้ลุงต้อมค่ะ เดินมาใกล้ๆเดินมาใกล้ๆ โอ้ birthday ค่ะบอกลุงต้อมสิ
ขอบคุณครับ
โอ้ยเก่งจังเลย
เป็นไงเลี้ยของเลี้ย
เห็นป้าชอบเล่นเกมแข่งรถ
ของแม่สวยไหม
ก็ก็เอาปิกาจูขับรถ
ของแม่สวยไหม ของแม่สวย
ขอบคุณคร
ป้าเกมัแข่งรถตรง
บ
ป้าคุณเลี้ยเอามา
ไหน
อ่ะให้ลุงตั้มอีกแล
ให้
พวงมาลัยอันนี้
้ว
ขอบคุณครับ
บอก
ดูดูของคุณเลี้ยนี่
ขอบคุณครับ
เก่งจังเลย
อันนี้ของพี่ภูรินะ
เช็ดแม่ด้วย
ปุริเห็นป้าชอบเล่นเกม
ครับ
อ้าวมีอันนี้อีกอันนึงนะลูก
ขับรถอ่ะปุริอันนี้คือพวงมาลัยข้างหลังคือเบาะ
อืม
เหมือนรถบัมป์
เจ๋ง ครับผม ขอบคุณครับ
ป้า น่าจะน้องฟ้าจะกิน
นี่มั่วมากเลยอะเนี่ย ไม่มีดีไซน์เลยอะ
เอิม
สีส้มนี่คืออะไรแยมเหรอ
อือหือ อันนี้ของพี่อาชีนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป
หมดยัง
พี่ชี้ประดิษฐ์ประดอยไหมเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
อันนี้เอา เอากินออก แต่ชี้ไม่กินนะเลยอะ
แต่ไม่ได้กิน
นี่ของแม่สวยนะปลายฝนต้นหนาว เอา happy birthday ลุงต้อมก่อนดิ birthday ครับบอกลุงต้อมสิ อ่ะหนาวก็ให้ลุงต้อม birthday ค่ะลุงต้อ
ขอบคุณครับ
ม ไปฝนเอาไปให้ลุงต้อม birthday ลุงต้อมถือไปค่ะเดินไปให้ลุงต้อมค่ะ เดินมาใกล้ๆเดินมาใกล้ๆ
<laughs> เดินด้วย
birthday ค่ะบอกลุงต้อมสิ โอ้ยเก่งจังเลย
เป็นไง
เสร็จแล้วค่ะหน้าตา Cup cake ของเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะน่ารักไหมเอ่ยตอนนี้เละเทะมากเลยนะคะดูสภาพแต่ละคนนะคะดูไม่ได้เลยนะคะทั้งเสื้อทั้งหัวทั้งหน้าทั้งแขนนะคะโอ้โหไม่ไหวแล้วค่ะแม่ต้องพาเด็กๆไปล้างเนื้อล้างตัวกันก่อนนะคะเอ้าลุย บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมหากิจกรรมให้เด็กๆทำกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ